Blox Fruits สามรหัสสวัสดีกันเลยนะครับในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Blox Fruits นะครับ ก่อนจะไปเข้าคลิปนี้นะครับไลฟ์นี้นะครับมีแจก ไอ ดี Blox Fruits สามรหัส นะครับอยากรู้ว่าต้องเข้าร่วมยังไงนะครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบ นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะผมจะไปสอนซื้อผลปีศาจนะครับไม่สิ game pass ทุกอย่าง rate สิบ แล้วได้เร็วมาก อืม คือมีคนบอกว่ามันได้เร็วจริงๆ ไม่รู้ว่าเร็วจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อผลทรายดูนะครับนี่ ผลทรายที่ผมยังไม่มีนะครับน้ำแข็งมีแล้วนะว่าจะผลทรายมาลอง พี วี พี ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อผลทรายกันเลย โอ้คุณครับ ตอนนี้อยู่ที่ Life อาร์ บี เอ็กซ์ Top Up บริการเติมเกมราคาถูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของทางร้านก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม รับกดผลปีศาจและ game pass Blox Fruits rate สิบ นะครับ King Legacy rate สิบเหมือนกัน นะเพชร All Star rate สิบนะก็คือง่ายๆคือ rate สิบหมดเลยนะครับ มีใหญ่เลยนะครับที่เป็น rate เจ็ดนะก็คือการเติม Robux แบบ วี ไอ พี Server นะครับจะอยู่ที่ rate เจ็ดนะครับผมแล้วก็แบบอื่นๆที่สามารถ gift ได้ก็จะเป็น rate เจ็ด นะครับแต่อนาคตเนี่ยอาจจะปรับเป็น rate สิบนะครับมีโค้ด ยู เอฟ โอ ขายนะครับยี่สิบบาทนะครับแล้วก็หมวกมีเอฟเฟกต์สามสิบบาท นะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าผลทรายที่เราจะซื้อเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ แปดสิบห้าบาทนะครับอือฮึ ผลมังกรอยู่ที่สองร้อยหกสิบนะ rate สิบอะเนาะเอาง่ายๆนะครับ rate สิบ อันนี้เป็น game pass ดับยูรุราคาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับมีคนถามเยอะมากนะครับผมแนะนำนี่เลย Life อาร์ บี เอ็กซ์ นะครับผม อันนี้เป็น King Legacy นะครับอืม แล้วก็อันนี้เป็น game pass ของ King Legacy อันนี้ Anime Fighter นะครับ All Star อือฮึ Blade War อ่าเมื่อกี้อันหนึ่ง Anime Punching นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับบริการของทางร้านนะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อนะครับผมขอแนะนำนี่เลย นะครับตอนนี้นะครับเพจมีการจัดกิจกรรมแจก ไอ ดี สามรางวัล นะครับผมวิธีการเข้าร่วมนะครับกดไลค์แฟนเพจและโพสต์นี้นะครับอ่ะกดไลค์แฟนเพจและโพสต์นี้ นะผมกดแชร์ไปยังกลุ่มอื่นๆที่เกี่ยวกับ Roblox สามกลุ่ม นะครับก็กดแชร์แล้วก็แชร์ไปได้เลยเนาะแล้วก็แคปภาพที่คุณกดไลค์เพจและแชร์กลุ่มลงในคอมเมนต์นะครับก็คือคอมเมนต์นี้เลย นะครับผมแล้วก็รอประกาศผู้โชคดีได้เลยนะครับประกาศผู้โชคดีนะครับในวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับเวลาเที่ยง นะครับสิบสองนาฬิกาหรือตอนเที่ยงนะครับทางแอดมินนะครับจะใช้เว็บสุ่มและอัดคลิปลงในเพจนะครับเพื่อเป็นการยุติธรรมกับคนดูกับคนเล่นนะครับผม หากคำหากอ่าน่าจะเขียนผิดนะครับหากทำตามกติกาไม่ครบขออนุญาตตัดสิทธิ์อือฮึทำไม่ครบด้วยนะเออแลอ่าแลแลแชร์ครบสามกลุ่มครับแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อะไรให้เรียบร้อยอย่าลืม นะครับ ไอ ดี ไก่ตันสามรางวัลนะครับ ไอ ดี ประกอบไปด้วยนี่นะครับ ผลตื่น ผลพระตื่น สุดยอดเลย เนี่ยผลตื่นนะครับอือฮึเผื่อมีคนอยากได้นะครับ มาร่วมสนุกกันได้ เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปซื้อ อ่าผลทรายกันดีกว่านะครับ บริการสินค้าใดบ้าง อันนี้คืออะไรสั่งซื้อสินค้าจากทางร้านยังไงเหรอเอาผมไม่ได้จะถาม เราจะซื้อสินค้าจากทางร้านยังไง แจ้งสินค้าที่ลูกค้าต้องการซื้อ รอแอดมินมาตอบ แอดมินจะให้ลูกค้าชำระเงินทำตามขั้นตอนที่แอดมินแจ้งเรียกรับสินค้า อือฮึก็ไม่ยากนะ ดูง่ายๆนะครับ สนใจ เอาเอาเขียนผิดเขียนผิด สนใจผล ทรายครับ อืมเราเขียนไปเลยสนใจผลทราย ก็จะรอเขาตอบสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเขาตอบกลับมาแล้วนะครับ อืมถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะครับ นี่ เท่าไหร่เองสองนาทีนะครับ ผลทรายราคา แปดสิบห้า บาทครับเขาก็ส่งรูปมาให้ที่เราได้ดูไป นะครับ ต่อไปให้เราทำอะไรอีกแล้วแอดมินมาตอบแอดมินจะให้ลูกค้าชำระเงิน นะครับ โอเค สนใจครับผม สนใจครับผม พร้อมครับ อืม พร้อมครับ เดี๋ยวรอเขาส่งบัญชีมาให้นะครับ หรือว่าเลขการติดต่อนะครับช่องทางการโอนเงินนั่นแหละเนาะ สร้างซองอั่งเปาแล้วส่งให้แอดมินได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอสร้างซองอั่งเปาแป๊บหนึ่งนะครับแปดสิบห้าบาทเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ส่งซองอั่งเปาไปให้แอดมินของ Life อาร์ บี เอ็กซ์ Top Up เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมจะได้ใช้ผลทรายแล้วว่าผมจะได้เอาผลทรายไปทำตื่นสักที ลูกค้าเล่นระบบในคอมหรือโทรศัพท์เอ่ย โอเค ในคอมครับผม นี่นะครับเขาก็จะถามประมาณว่าสะดวกเป็นเข้าเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี หรือว่าให้ ไอ ดี Pass แอดมากดให้ครับ เอาตามเราสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาเป็นเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี นะครับ เซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ครับผม ให้ผมไปรอโลกไหนครับ อืม เดี๋ยวผมไปรอก่อนละกันว่าเขาจะให้ไปโลกไหนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เขาให้ผมกลับไปที่โลกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่โลกหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟของทางร้าน Life อาร์ บี เอ็กซ์ แล้วนะครับผม เดี๋ยวรอสักพักนะครับ แล้วก็ผลทรายเนี่ยจะเข้าตัวเราแล้ว อ้าวเขาให้ผมเขียนชื่อด้วย ผมลืมไปเลย นะ เดี๋ยวผมเขียนชื่อเขาก่อน โอเค คนนี้แหละ ผมนี่แหละนะ มีผมคนเดียวในเซิร์ฟครับแอดมิน กดมาให้ผมเลย เร็วๆเลย ผมอยากได้ผลทรายแล้ว นี่ค่ามอนรอ ค่ามอนรอเออ ทางร้านกำลังส่งนะครับ เขาแจ้งมานะครับ น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะ ที่จะส่งให้ผมนะครับ ชืบอืม รีมอนชิวๆแล้วกัน อ้าว ได้แล้ว ได้ผลทรายแล้วอ่ะ ได้ผลทรายแล้วนี่ ได้เร็วเกิน นี่ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเลยนะเนี่ย ส่งสินค้าแล้วให้เราไปบวกหนึ่งโอเคครับผมไปบวกที่หลังนะเดี๋ยวผมลองใช้ผลทรายของผมก่อนนี่ mastery หนึ่ง ยังไม่เคยใช้ผลทรายมาก่อนเลยเกมนี้ นี่เป็นคลิปแรกเลย <laughs> นะที่ผมมีผลทรายนะครับไม่เคยกินเลยด้วยซ้ำ นะครับย้ำนะครับทางเพจเนี่ยมีกิจกรรมแจก ไอ ดี ไก่ตันนะครับที่เป็นผลตื่น นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วก็เพจทางร้านเนี่ยอยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรม นะครับก็อย่าลืมกดไลค์โพสต์อ่าคลิปนี้นะแล้วฝากกดไลค์คลิปทำไมกด subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย่อย่าลืมร่วมกิจกรรมนะครับไอดีไก่ตันเนาะไปกันเลย